อ่าครับ สวัสดีครับผม อ่าช่วงนี้ผมจะมา รีวิวคลื่นที่ร้านนะครับ อ่าเรามาดูแรกๆก่อนนะครับคลื่นผีเสื้อนะครับ ชุดนู้นเลย คลื่นผีเสื้ออันนี้เลยนะครับ สิบห้าหลักสามสิบบ่วงหกร้อยเจ็ดสิบบาทรวมค่าส่งนะครับ พร้อมรังเก็บสองข้างนะครับ พร้อมรังเก็บสองข้างเลย แต่ว่ารังเก็บก็ใหญ่นะครับ สวย สีสันนะครับ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ระบบตัวล็อก อ่า เรามาดู รายละเอียดของคลื่นผีเสื้อกันนะครับ อ่า มาถอดรังเก็บเขานะครับผม รังเก็บก็มีให้ครับผม สอง สองอันครับผม อ่า เรามาดูการทำงานของมันนะครับ ว่าละเอียดแค่ไหน การพันหลักนะครับ ไม่เป็นเกลียวนะครับ ดูจะสังเกตว่าเรียบเลย แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเส้นเอ็นนะครับ เส้นเอ็น ไว้คล้องเชือกเชือกราวไว้นะครับ แล้วก็ระบบตัวล็อกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะ ระบบตัวล็อกนะครับติด อ่า เรามา สาธิตคร่าวๆนะ ข้อดีของตัวล็อกคือ พอนก เข้า เข้าขานกนะครับ มันจะรูดนะครับ รูดติดล็อกนะครับ ติดล็อกไม่ออกนะครับ ติดล็อก ข้อดีของมันนะครับ ติดล็อกเลย คลื่นนี้คลื่นที่ร้านนี่ระบบตัวล็อกนะครับ แล้วก็การต่อเอ็นก็ละเอียดนะครับ แล้วก็เชือกเชือกมันจะนิ่มนะครับ เชือกมันจะรูดง่าย ไม่ต้องใช้แรงมากแค่เดินผ่านก็โอกาสถูกมันเยอะครับผม อ่า นี่เป็นคืนผีเสื้อนะครับ สิบห้าหลักสามสิบบ่วงหกร้อยเจ็ดสิบบาท รวมค่าส่งนะครับ แล้วก็ต่อไปครับผม คลื่นแขวนนะครับ คลื่นแขวนขึ้นด้านหน้าเลยครับผม ด้านหน้าเลย คลื่นแขวนนะครับ ก็สีสันครับผมรังเก็บก็หลากหลายนะครับ อันนี้ไม่ใช่ยี่สิบห้าบ่วงนะครับสามสิบบ่วงนะครับอันนี้ สามสิบบ่วงนะครับอันนี้ครับผมสามสิบห้าร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่ง คือตกอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาทนะครับแต่สามสิบบ่วง อันนี้ไม่มีตัวล็อกนะครับ ต่อเอ็นแบบเชือกเส้นเดียวนะครับ แล้วก็เชือกอ่าห่วงตรงนี้มันจะเป็นเลขแปด แล้วก็มีรังเก็บพร้อมเลยครับผมรังเก็บก็ดูครับผม ดูงานครับผมจาก ใครที่สนใจ อันนี้จะซื้อเจ้าอื่นนี้ไม่ว่ากันนะผมแค่ ให้ดูงานไปก่อน แล้วก็ ขึ้นบ่วงเดียวนะครับบ่วงเดียว บ่วงเดียวของนกกวักกับไอ้ลุ่มนะครับ อันนี้ยี่สิบห้าหลักหกร้อยห้าสิบบาทนะครับตกอยู่ที่หกร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาทครับผม หกร้อยห้าสิบรวมค่าส่งเรียบร้อย นี่ครับผม อ่าก่อนการทำก็เหมือนเดิมครับผม ระบบตัวล็อก ระบบตัวล็อกแล้วก็การการพันหลักเรียบแล้วก็ มีสายเอ็นไว้คล้องราวตรงนี้นะครับ เชือกนุ่ม แล้วก็ระบบตัวล็อกอ่า ติดขานก รูดปุ๊บนะครับ ติดล็อกนะครับไม่รูดออกนะครับพอเน็ตนกดิ้นนะครับนกดิ้นก็ล็อก ข้อดีของตัวล็อกนะครับ ใครที่ชอบระบบระบบตัวล็อกก็สอบถามได้ครับผมที่ร้านมีระบบตัวล็อกทั้งทั้งหมดนะครับยกเว้นขึ้นแขวนเนาะ ขึ้นแขวนไม่มีตัวล็อก อ่าอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ อ่าโอเค อันนี้ยี่สิบห้าหลักหกร้อยห้าสิบแบบบ่วงเดียวนะครับยี่สิบห้าหลักหกร้อยห้าสิบรวมค่าส่งนะครับ อ่าแล้วก็แบบแขวน สามสิบบ่วงห้าร้อยห้าสิบรวมส่ง ผีเสื้อสิบห้าหลักสามสิบบ่วงหกร้อยเจ็ดสิบรวมส่งอ่า สินค้าก็มีเยอะนะครับ อ่าสินค้าก็มีเยอะนะครับ บ่วงคู่บ่วงเดียวคืองานไม่ต้องสั่งทำนะครับคือถ้าจะเอาวันไหนก็ได้เลยครับผมพร้อมส่ง ไม่ต้องสั่งสั่งทำของมีเยอะ อ่า อ่าวันนี้ก็ผมเตรียมของอยู่ครับผมก็เพิ่งเสร็จไปพร้อมส่งพรุ่งนี้นะครับ คือวันส่งของของที่ร้านคือ จันทร์พุธศุกร์อ่าอันนี้เพิ่งเตรียมของเสร็จนะครับ ไม่ได้จัดของนะครับอ๋อก็ด้านหน้านู้นครับผมกล่อง กล่องอีกล่องจอจานเลยครับผม อ่าเดี๋ยวผมไปหยิบตัวอย่างสักสองสองสามท่านนะครับ อันนี้เลย อ่าอันนี้เป็นชุดพร้อมต่อนกกวักนะครับ ผมจะเขียนว่าห้ามโยนทับนะครับ อันนี้วิวิวิรัตนะครับ แล้วก็อำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะครับ คนแรกเลย ศรีสัชนาลัยสุโขทัยแล้วก็คนที่สองคือ จตุรัส ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็คนที่สามคือ ศรีสะเกษนะครับหนองฉางขุน อำเภอขุนขุนขันนะครับ จังหวัดศรีสะเกษอ่าเดี๋ยวอ่าเอาอีก สองสามเจ้านะครับ อันนี้ก็ เป็นนกอีลุ่มนะครับ ยโสธรอำเภอเมืองเนาะ ส่งทั่วไทยครับผมอันนี้ กาฬสินธุ์นะอำเภอสามชัยเนาะ ถ้าเป็นถ้าสั่งขึ้นอย่างเดียวหรือว่าขึ้นแขวนอย่างเดียวผมจะส่งเป็นซองนะครับคือถ้าซื้อหลายอันคือผมจะส่งเป็นกล่อง อันนี้ปราณบุรีครับผมประจวบเนาะ ก็มีหลายท่านนะครับด้านหน้าก็ยังไม่ได้เช็คนะครับ อ่าโอเคครับผมใครสนใจก็สอบถามได้ครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์โทรผมนะครับอ่ามาสอบถามกันได้นะครับ อ่าครับครับสวัสดีครับ